สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เราจะมาเล่าข่าวก่อนแปดโมงเช้าเนาะ เดี๋ยวไม่กี่นาทีก็คงแปดโมงแล้วล่ะ แต่ก็เหมือนหกโมงเช้าบ้านเรานั่นแหละค่ะ อันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีที่มีประเด็นเกี่ยวกับพิธีกรนะ กับไอ้พรรคส้มเน่าก็แล้วกันเนาะ นะคะ อันนี้ขอชื่นชม คุณน็อตนะ ที่ออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แบบ ไม่หวั่นกลัวว่าจะถูกถอดถอนออกจากรายการใช่ไหมคะ เราเข้าใจว่า อันนี้ มายเลิฟเจ ไม่รู้หรอกนะว่าในรายการนั้น ใครมีหุ้นส่วนด้วยเนาะ แต่ที่แน่ๆก็คงจะเป็นเพื่อน นะ ที่ ดำเนินรายการนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้การที่ คุณน็อต ออกมาปกป้องสถาบันเกี่ยวกับการที่จะมีการ เสนอยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั่นแหละค่ะ ซึ่งคนไทยส่วนมากก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยนั่นแหละเนาะ มันก็จะมี มันก็มีอีกเยอะนั่นแหละนะ ที่ที่เห็นด้วย รวมถึงนักการเมืองหลายพรรคด้วยแหละ ที่อยากจะให้ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แต่ก็ยังมีบางพรรค ที่ไม่เห็นด้วยเลย และก็บางพรรคที่เห็นด้วยแต่ยก คือให้กันหมวดหนึ่งหมวดสองออก คือห้ามไปแตะต้องนั่นแหละค่ะเนาะ ซึ่งเราเห็นแล้วว่ามีพรรคไหนบ้าง ทุกคนก็คงจะได้เห็นในการดีเบตของแต่ละพรรคที่ไปนั่นแหละค่ะเนาะ สิ่งที่ มายเลิฟเจ สังเกตในในการที่ คุณน็อตมีปัญหากันนั่นแหละเนาะ คือเขาคุณน็อตเนี่ยถามนั่นแหละว่าคุณ จะรับรองได้ไหมว่าจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองไม่แก้หมวดหนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละ แต่พรรคส้มเน่ามันก็ยังบอกนั่นแหละว่า มันสามารถแก้ได้ ก็เท่ากับว่าในความคิดของมันคือ จะแก้กันอยู่แล้วอ่ะ คือตั้งธงกันมาแล้วว่าว่าจะแก้ ยังไงก็จะแตะ ยังไงก็จะต้องเอาฉบับใหม่ให้ได้นะ คือปักธงมาตั้งแต่อดีตที่มันเริ่มตั้งพรรคนั่นแหละ ไม่งั้นมันจะมีศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาว่าคิดล้มล้างการปกครองเหรอ เพราะมันมีแนวความคิดแบบนี้มาตั้งแต่ต้นไงคะ ฮะ ออกไปช่วยเด็กที่มาชูสามนิ้ว ไปประกันตัวให้ นะ ประกันตัวคนทำผิดกฎหมายมหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ เกือบกี่กี่คนนะในพรรคนะ ไปประกันตัวกันทั้งนั้นเลย แล้วมันก็จะมีทนายบางกลุ่มนั่นแหละ ที่ร่วมหนุนกันนะคะ ว่า ไปประกันตัวเด็กๆ แล้วก็อยากจะแตะหมวดหนึ่งหมวดสองกันนะ นะ ในในในสิ่งที่เราติดตามข่าวมานะ เราก็จะเห็นแบบนั้นใช่ไหมคะ ในกรณีนี้ก็เหมือนกันนะ ที่คุณน็อตออกมาถูกคน นะคะ ที่ คิดไม่ดีกับสถาบันนะโจมตีเนาะ ย้อนไปกับในในตอนสมัยคุณม้าที่ออกมาปกป้องสถาบันนะคุณม้าอรนภานะ ตอนนั้นก็โห ถูกสังคม จำพวกที่ คิดไม่ดีกับสถาบันน่ะ โหจนกระทั่งถูกถอดออกจากรายการน่ะ มายเลิฟเจมองเห็นเลยว่า สื่อไหนเป็นสื่อไหนอะนะ คนเราถ้าสื่อไหนที่มันรักสถาบันจริงอะ ต่อให้คนในรายการของตัวเอง พิธีกรนะ ที่ถูกโจมตีจากคนที่ไม่หวังดีกับสถาบันเนี่ย มันก็ต้องยืนหยัดว่าเออ ความคิดเห็นของคนเรามันแตกต่างกันได้ และทำไมจะต้อง ปลดเขาออกขนาดนั้นใช่ไหมคะทุกคน นั่นเพราะอะไร มันไม่เกี่ยวเลยถ้าถ้าถ้าเป็นคนที่ออกมาด่าสถาบันโจมตีเสาหลักของชาติโอ้ยปลดไปเลยอันนี้ ยังว่าไปอย่างใช่ไหมแต่อันนี้ปกป้องบ้านเมือง ปกป้องสถาบัน แต่กลับถูกปลดออกจากรายการเนี่ยเนี่ยคนไทยคิดเอาแล้วกันนะคะ และปัจจุบันนี้ มายเลิฟเจก็เชื่อว่าเด็กๆที่หลงผิดไป ก็กลับตัวกลับใจได้กันเยอะขึ้นนะอันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับน้องๆที่ ออกมากลับตัวกลับใจกันนะอย่าลืมว่าชาติเราประเทศชาติของเราต้องมาก่อนนั่นแหละ ความคิดเห็นของนักการเมืองเราอย่าเอามาโยงติดว่าเรารักคนนี้ ต้องทุ่มกายทุ่มใจ ให้กับเขาจนตัวเองไปติดคุกนี้ อย่าไปทำเลยค่ะเสียอนาคตตัวเอง นะเสียอนาคตตัวเองใช่ไหมคะทุกคน อันนี้สิ่งที่เราเห็นก็ได้เห็นจากพฤติกรรมของนักการเมืองอยู่แล้วอ่ะก็ไปดูว่า นักการเมืองแต่ละคนเขาทำอะไรกับบ้านเมืองบ้าง กรณีเห็นไหม เวลาเกิดอุทกภัยเนี่ย ใครไปหาเราก่อนใครถึงประชาชนก่อน ความช่วยเหลือจากสถาบันนี่ถึงก่อนเลยแหละ เจ้าหน้าที่ทหาร นะจิตอาสา ลงก่อนทันทีนะคะมูลนิธิต่างๆ นะที่เป็นจิตอาสาจะลงถึงประชาชน ก่อนนักการเมืองด้วยซ้ำอ่ะ คนไทยก็ต้องคิดให้ได้แล้วว่า นักการเมืองเข้ามาทำอะไรให้กับประชาชนทำอะไรให้กับบ้านเมืองนะ มันควรจะคิดตรงนั้นนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้ก็ฝากน้องๆด้วยแล้วกันคิดได้ก็ดีใจด้วย ปรับปรุงตัวเองได้นะคะ คนเราทำผิดแก้ไข คนไทยให้โอกาสกันอยู่แล้วเพราะยังไงเราก็คือคนไทย แต่ถ้าเป็นคนไทยและยังหลงผิดยังอยากจะไป นะ คิดล้มล้างการปกครองอีกอะไปแตะหมวดสถาบัน ไปเอาสถาบันลงมาอยู่ใต้อำนาจตัวเองเนี่ย อันนี้มีบางควรอย่างมากคนไทยเราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ให้หันไปดูว่าประเทศไหนบ้างที่ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ของตัวเองและอยู่อย่างสงบสุข ไม่มีนะคะแม้แต่ประเทศที่พวกมันแอบอ้างเนี่ย นะพอสถาบันออกไปแล้วมันก็ไม่ได้สงบสุขเห็นไหมคะ บ้านเมืองก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิม มันไม่เกี่ยวกับว่า ปกครองระบอบไหน แล้วจะพัฒนาหรือไม่พัฒนา มันอยู่ที่คนในประเทศของตัวเองนั่นแหละว่า นักการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศเนี่ย จะพัฒนายังไงให้ประเทศของตัวเองเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะ ประชาชนจะอยู่ดีกินดี มันอยู่ที่นักการเมืองผู้เสนอตัวมาเป็นรัฐบาลมาเป็นผู้นำมาเป็นนายกนี่แหละ ไม่ใช่เกี่ยวกับระบอบการปกครอง นะคะ ทุกคนอันนี้ให้คิดให้ดี ทุกวันนี้ถ้าบอกว่าสันติภาพโลกที่พูดถึงกันนะอยากมีสันติภาพโลก ประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้ามีระบอบประชาธิปไตยที่คุณเอาเสรีภาพ ระบอบประชาธิปไตยที่คุณอ้างถึงน่ะ ไปรุกรานชาติอื่น ไปข่มเหงชาติอื่น ไปกดดันชาติอื่น แล้วคำว่าสันติภาพมันจะเกิดขึ้นได้ไง เมื่อตัวเรายังรุกรานคนอื่นเขาอะ มันถึงบอกว่าประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตย หรือบอบระบอบนะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ปกครองด้วยระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย มันจะ ไม่ถูกพัฒนา มันถูกพัฒนามันอยู่ที่คนนะคะ อยู่ที่คนว่าจะพัฒนายังไง ระบอบไหนแม้แต่ระบอบคอมมิวนิสต์อย่างประเทศจีน เขาก็พัฒนาให้ประเทศเขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และกฎหมายเขาก็เข้มแข็ง ใครทำผิด ใครโกงคนอื่น เห็นไหม ถูกประหารน่ะ มันไม่เกี่ยวเลยว่าระบอบไหนบริหารประเทศแล้วจะไม่เจริญ มันอยู่ที่คนบริหารประเทศ อยู่ที่นักการเมือง อยู่ที่ประชาชนร่วมด้วยช่วยกันเคารพกฎหมายของตัวเอง ในการปกครอง ของตัวเองในประเทศของตัวเองต่างหาก คำว่าอ้างประชาธิปไตย ประชาธิปไตยแล้วกดดันประชาธิปไตยประเทศอื่นน่ะ แล้วเอาเสรีภาพของตัวเองไปบั่นทอนเสรีภาพของคนอื่นเนี่ย อย่างพรรคส้มเน่าเนี่ยเอาเสรีภาพของตัวเองไปบั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งเป็นสถาบันหลักเสาหลักของประเทศไทยเนี่ย คุณจะเรียกตัวเองว่าคุณเป็นประชาธิปไตยได้ไง คนไทยคิดนะคะ คิดได้แล้วเนาะ ตาสว่างกันเลยแล้ว เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ